เรดวัน ยึดพื้นที่ภาคเหนือให้แดงทั้งแผ่นดิน ธุรกิจโทรคมนาคม import จากมาเล เตรียมยึดพื้นที่ภาคเหนือให้แดงทั้งแผ่นดิน ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่ล้ำลึก ลดแลกแจกแถมให้แก่ผู้บริโภค พร้อมตอบแทน ผู้ร่วมธุรกิจอย่างงาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ทีมบริหารสาขาภาคเหนือ บริษัทเรดวัน ได้จัดกิจกรรมแนะนำผลิตภัณฑ์ พร้อมเชิญชวนประชาชนที่รักความก้าวหน้า มารับฟังแนวทางการตลาด เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมของพี่น้องชาวภาคเหนือ ด้วยการชี้แจงผลตอบแทนแก่ผู้ร่วมธุรกิจ ณ ห้องประชุมร้านอาหาร เอช สามหกห้า ด้านหลังวัดโลกโมลี อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้บริหารได้เผยกับผู้สื่อข่าว ได้รับฟังว่า เรดวัน เป็นบริษัทโทรคมนาคมชั้นนำที่ได้รับการยอมรับทั้งประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ มีประสบการณ์ด้านการสื่อสารบนเครือข่ายระบบสัญญาณที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ได้กระแสตอบรับที่ดีมากในกลุ่มผู้ใช้งาน ซึ่งได้เลือกแพ็กเกจที่คุ้มค่าเหมาะสมกับการใช้งาน จึงได้มาขยายตลาดในภาคเหนือให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้วยแพ็กเกจให้เลือกถึง หก แพ็กเกจ ผู้ใช้ได้รับเงินคืน หากบอกต่อก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า คาดว่าลูกค้าจากระบบเครือข่ายอื่นๆ จะย้ายค่ายมาใช้บริการเรดวันมากขึ้นเรื่อยๆ จนครบทุกพื้นที่ในภาคเหนือในเวลาอันไม่นานนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญฤทัยเรืองขำนะคะ ชื่อเล่นชื่อขวัญ ในส่วนของขวัญ ต้องขอย้อนกลับไปเล่านิดนึงว่าก่อนหน้านี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารมาเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ และการที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับบริษัท เรดวัน Network นั้น เห็นถึงความสำคัญของการที่เราจะสามารถกระจายการใช้งานซิมที่เกิดรายได้ให้กับคนทั่วไปได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งในโอเปอเรเตอร์อื่นๆนั้นไม่ได้มีเรื่องนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นจุดแข็งที่ขวัญรู้สึกว่าเวลาไปพูดคุยกับลูกค้าหรือคนที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับ เรดวัน ความมั่นใจที่จะบอกเขาได้ว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับการใช้ซิมอยู่ทุกๆวันค่ะ ดังนั้น เรดวัน เป็นบริษัทที่มีโมเดล business ไม่เหมือนใคร แล้วก็สร้างความมั่นใจในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับผู้ใช้งานแน่นอน บริษัท เรดวัน เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายมือถือ ซึ่งเรามีสัญชาติมาเลเซียค่ะ มีบริษัทแม่ที่มาเลเซียแล้วเราเปิดตัวมาได้สิบกว่าปีแล้ว ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจชนิดแบบ เอ็ม วี เอ็น โอ และเรามีสาขาในประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวมาได้สองปีค่ะ ซึ่งในการทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยเราก็ยอมรับว่ามันเป็นความยาก ประมาณนึงในการที่เราจะเข้ามาแข่งขันในตลาดสื่อสาร ซึ่งมีค่ายยักษ์ใหญ่ที่แข็งแรงอยู่แล้ว ในส่วนของ สิบสอง สาขาภาคเหนือ ทุกๆสาขาถูกกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆ รวม สิบหก จังหวัด แล้วเรายังคง เพิ่มจำนวนสาขาเพื่อให้มีสาขาในการที่จะบริการดูแลลูกค้าของ เรดวัน ให้ได้ทั่วถึงมากที่สุด สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook เรดวัน Thailand และ สาขาต่างๆที่มีอยู่ในทุกๆจังหวัดของโซนภาคเหนือนะคะ ในส่วนของสาขาจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เรามีสำนักงานอยู่ที่เอ่อเรามีสาขาเปิดเรียบร้อยแล้วให้บริการอยู่ที่อำเภอแม่สาย ส่วนของเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีตรงกาดฝรั่งหนึ่งที่นะคะ แล้วก็จะมี สาขาหลังบิ๊กซีดอนจันทร์มีสาขาแพร่ สาขาสุโขทัย สาขาจังหวัดอุตรดิตถ์ สาขาแม่สอด สาขาพิษณุโลก สามสาขา และกำลังจะมีเพชรบูรณ์ นครสวรรค์เพิ่มเข้ามาในพื้นที่ ดังนั้นในเรื่องของการบริการหรือว่าการดูแล ท่านที่สนใจอยากเข้ามาร่วมธุรกิจหรือเป็นลูกค้า เรดวัน เพื่อทดลองการใช้งานของ เรดวัน ก็สามารถติดต่อได้ตามสาขาต่างๆ ทั่วภาคเลยนะคะ ในส่วนของการดูแลสาขาภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ขวัญดูแลทั้งหมด สิบหก จังหวัด ซึ่งใน สิบหก จังหวัดตอนนี้เรามีตัวแทนที่เป็นระดับอำเภออยู่แล้วเนี่ยถึง สิบสอง ราย และกำลังเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เนื่องจากว่าในส่วน Business Model มันทำให้มีผู้สนใจอยากจะมาเข้าร่วมธุรกิจกับ เรดวัน แต่ในการแข่งขันของธุรกิจสื่อสารที่ค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็แข็งแกร่งในประเทศไทย มีสิ่งหนึ่งที่ เรดวัน มองเห็นว่าเรายังสามารถเดินหน้าไปได้ คือการ พยายามทำให้คนรู้จัก Business Model ที่แข็งแรงของเรา ซึ่ง Business Model ของเราเนี่ยไม่เหมือนใคร เป็นการกระจายการใช้งานซิมการ์ดเพื่อให้ทุกคนที่สามารถ เพื่อให้คนที่ใช้งานเนี่ยมีรายได้จากการใช้ซิมได้
สวัสดีครับ ผมศักดิ์มงคลใจวางครับ ชื่อเล่นชื่อปอ เป็น ตัวแทนของ ลำพูนเชียงใหม่หรือ พี เอ็น ซี ลำพูนเชียงใหม่ครับซึ่งเป็นตัวแทน และ ร่วมโครงการธุรกิจกับบริษัท เรดวัน ซึ่งเป็นซิมโทรศัพท์และคลื่นโทรศัพท์ใหม่ของประเทศไทยครับปัจจัยหลักในการที่เข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท เรดวัน ในโครงข่ายของโทรคมนาคมที่เป็นซิมและคลื่นมือถือใหม่ ตรงนี้ด้วย business ของ เรดวัน ที่มีการใช้ ซิมเป็นรายเดือนปกติแล้วเราใช้ซิมเราต้องจ่ายเงินออกเพียงอย่างเดียวแต่ในโครงข่ายของ เรดวัน นั้นเราใช้ซิมโทรศัพท์แต่เรามีรายได้กลับมา ซึ่งเป็น สิ่งที่ผมมั่นใจว่า มันสามารถต่อธุรกิจต่อยอดให้มีความแข็งแรงและมั่นคงได้ครับปัจจัยหลักในการที่เข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท เรดวัน ในโครงข่ายของโทรคมนาคมที่เป็นซิมและคลื่นมือถือใหม่ ตรงนี้ด้วย business ของ เรดวัน ที่มีการใช้ ซิมเป็นรายเดือนปกติแล้วเราใช้ซิมเราต้องจ่ายเงินออกเพียงอย่างเดียวแต่ในโครงข่ายของ เรดวัน นั้นเราใช้ซิมโทรศัพท์แต่เรามีรายได้กลับมาซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมั่นใจว่า มันสามารถต่อธุรกิจต่อยอดให้มีความแข็งแรงและมั่นคงได้ครับและในส่วนท้ายนี้ผมขอฝาก ธุรกิจโครงข่ายของ เรดวัน ให้กับ ทาง ทุกคนที่ได้รับชมจากสื่อนะครับว่า เรดวัน เป็นคลื่นโทรศัพท์ซิมโทรศัพท์ในโครงข่ายที่มีค่อนข้างที่จะมีคุณภาพและที่สำคัญก็คือมีความครอบคลุม ในทุกๆพื้นที่ ดังนั้นท่านที่สนใจนะครับในส่วนของธุรกิจของ เรดวัน สามารถติดต่อได้ใน ทาง Facebook เรดวัน Thailand นะครับรวมถึงช่องทาง ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ หน้าจอนะครับให้ดูว่าของเราเนี่ยมีช่องทางติดต่อได้หลายทางสามารถดูทางอินเทอร์เน็ตได้ว่าของเราเป็นบริษัทโครงข่ายโทรคมนาคมที่มีความเข้มแข็งจากประเทศมาเลเซียแล้วมาถึงประเทศไทยขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ